ชุดนี้งามมากๆเลยนะครับ ตอใหญ่เง่าใหญ่สวยๆนะครับ นี่ครับชุดนี้สวยมากๆเง่าใหญ่อวบ สวยมากๆนะครับรากเยอะนะครับ พร้อมออกรากแล้วนะครับตอนนี้นะครับ พร้อมรากพร้อมที่จะใกล้จะปลูกแล้วนะครับ ท่านที่มีพื้นที่ เตรียมพื้นที่ไว้ก็เตรียมความพร้อมได้เลย ชุดนี้เป็นชุดสวยมากๆชุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ ชุดสวยเบอร์สองก็มีนะครับชุดนี้เง่าใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามกันได้เหมือนเดิม พูดคุยทางแชทได้เลยนะครับหลังไมค์หรือว่าสอบถามทาง แอดไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ เง่าใหญ่ๆเบอร์เก้าบงหวานเพชรน้ำผึ้ง สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้งก็เหมือนเดิมนะครับทักกันได้เลย ท่านที่สนใจ รวกหวานลายเสือภูหลวงตอนนี้ผมมี ชุดล่าสุดแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเป็นชุดล่าสุดแล้วสำหรับรวกหวานลายเสือภูหลวง สวยมากๆเช่นเดียวกันนะครับพร้อมรากมีรากพร้อมปลูกนะครับ ท่านที่สนใจก็ทักแอดไลน์ โทรสายตรงเร็วที่สุดนะครับเร็วสายโทรสายตรงนี้เร็วที่สุดเลยนะครับตอนนี้ก็ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สอบถามเพิ่มเติมได้เลยสำหรับ พันธุ์ไผ่ทุกชนิดนะครับจะเป็นไผ่รวกดำ หรือว่าท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้งเฉพาะพื้นที่ท้องถิ่นจังหวัดเลยท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวง เฉพาะพื้นที่ถิ่นกำเนิดจากภูหลวงนะครับไผ่รวกหวานชนิดกินหน่อดิบได้ อร่อยมากๆนะครับหน่อสวยปลูกง่ายโตเร็วดูแลได้ง่ายมากเลยท่านที่สนใจก็ทักแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งชุดนี้เป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะเท่าที่ในรอบปีนะผมว่านะ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับเอาเป็นว่าเท่าที่ผมเคยเพาะชำกันแล้วกัน เท่าที่ผมเคยเพาะชำกันแล้วกันนะครับก็มีชุดนี้แหละครับที่เง่าใหญ่มาก เง่าใหญ่มีผลดีอย่างไรนะครับความแตกต่างจากหน่อเล็กจากเง่าเล็กที่เอามาชำแตกต่างกันไหมก็ไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าความที่เขาเป็นต้นฉบับความที่เขาเป็นเง่าที่สมบูรณ์ นะครับถ้าหากว่าเราเอาเง่ามาปักชำสมมติว่ารากไม่ดีพอก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับก็ถือว่า เราได้ทั้งเง่าใหญ่แล้วก็ต้องได้รากที่สวยด้วยแล้วก็รากที่สมบูรณ์ด้วยนะครับถึงจะเพาะชำออกมาได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ท่านที่สนใจ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งผมมีตลอดทั้งปีนะครับพันธุ์ไผ่สะดิ้งก็มีตลอดทั้งปีพันธุ์ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงก็อาจจะไม่ครบปีแต่ว่าก็มีแทบจะตลอดทั้งปีเหมือนกันท่านที่สนใจก็ทักแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยโทรสายตรงหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ได้เลยครับ